ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เช้าตรู่ของเดือน 6 กลิ่นฝอนแรกปนกับไอเย็นๆ จากภูเขาลอยมาเลยครับ แล้วก็มีเสียงกลอง เสียงแคน ดังแว่วๆ มาจากวัด เป็นสัญญาณว่างานบุญหลวง หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่องานแห่ผีตาโขนกำลังจะเริ่มขึ้น และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการกลับบ้านของชายหนุ่มคนหนึ่ง การกลับมาที่จะเปลี่ยนมุมมองของเขาที่มีต่อประเพณีไปเลยตลอดกาล พอถึงบ้านปุ๊บ คำถามแรกที่ได้ยินจากปากลุงคำพาก็คือประโยคนี้เลยครับ กลับมาหาแสงสีหรือกลับมาหาศรัทธา โห เป็นคำทักทายที่ฟังดูเรียบง่ายนะ แต่ว่ามันจี้ใจดำมากๆ เลย มันสะท้อนถึงความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในใจของเขา เหมือนเป็นคำถามที่ท้าทายว่า ลึกๆ แล้ว เขายังเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่อยู่หรือเปล่า คือชายหนุ่มคนนี้นะครับ เขาจากบ้านไปอยู่เมืองกรุงนานหลายปีแล้วล่ะ จากเด็กบ้านๆ คนหนึ่งก็กลายเป็นคนเมืองเต็มตัวไปแล้ว แต่การกลับมาครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การกลับมาเยี่ยมบ้านเฉยๆ นะครับ เขากลับมาเพื่อถ่ายงาน ท่ามกลางเทศกาลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตวัยเด็กของเขา แม้ว่าภาพที่เห็นมันจะดูเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ บ้านทุกหลังแขวนธงสีสดใส มีหน้ากากผีตาโขนสวยๆ ตั้งโชว์ แต่ในใจของเขากลับรู้สึกแปลกแยกอย่างบอกไม่ถูกครับ มันเหมือนกับว่าเขากำลังมองดูชีวิตเก่าของตัวเองผ่านกระจก คือเห็นทุกอย่างนะ แต่ไม่ได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับมันอีกต่อไปแล้ว และนี่แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจมากเลยในสายตาของเขา รวมถึงในคำพูดของลุงด้วยนะ งานบุญหลวงที่เคยเป็นพิธีกรรมที่มันดูศักดิ์สิทธิ์มากๆ ตอนนี้มันดูเหมือนเป็นเทศกาลถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวไปซะแล้ว คำถามก็คือ ความขลังของพิธี มันกำลังจางหายไปจริง ๆ หรือเปล่า เอาละครับ ทีนี้เรื่องมันกำลังจะเปลี่ยนโทนแล้วนะ จากความคึกคักของงานเทศกาล ชายหนุ่มคนนี้เขาเดินเลี่ยงฝูงชนเข้าไปในวัดครับ แล้วก็เดินไปจนถึงใต้ถุนศาลาเก่าหลังหนึ่ง ที่มันเงียบสงบมากๆ แล้วเขาก็ได้เจอกับอะไรบางอย่าง นึกภาพตามนะครับ ใต้ถุนศาลามันจะทั้งมืดทั้งอับใช่ไหมครับ แล้วไปเจอหีบไม้เก่าๆ ใบหนึ่ง เนื้อไม้นี่เริ่มผุแล้วนะ แต่มันกลับมีกลิ่นธูปเก่าๆ ลอยออกมาจางๆ ให้ความรู้สึกเหมือนมีเรื่องราวหรือความลับบางอย่าง ถูกเก็บซ่อนไว้ข้างในมานานมากแล้ว และเมื่อฝาหีบถูกเปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในก็คือ หน้ากากผีตาโขนเก่าแก่อันหนึ่งครับ คือสภาพของมันเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวได้เลย ทั้งสีที่ซีดจาง รอยแตกเล็กๆ ทั่วทั้งใบหน้า และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือดวงตาที่มันกลวงโบ๋ ลึกเข้าไปจนรู้สึกเหมือนมันจ้องเรากลับมาได้เลย ในวินาทีนั้นนะครับ ไอ้ความรู้สึกแปลกๆ หรือความน่ากลัวเนี่ย มันหายไปแวบหนึ่งเลยนะ เหลือแค่ความรู้สึกทึ่งในความสวยแบบเก่าๆ ของมัน จนเผลอเอื้อมมือออกไป จะสัมผัส โดยไม่รู้ตัวเลยครับ แล้วพอปลายนิ้วแตะลงไปปุ๊บ โอ้โห เย็นเฉียบเลยครับ เป็นความเย็นที่มันผิดปกติมากๆ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวในตอนนั้น นี่คือสัญญาณแรกเลยนะว่าหน้ากากชิ้นนี้มันไม่ธรรมดาซะแล้ว แล้วทันใดนั้นเองครับ มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากข้างหลัง อย่าสวม เป็นเสียงสั้นๆ แต่ว่าหนักแน่นมาก เจ้าของเสียงคือตาอิน ผู้เฒ่าประจำวัดที่ปรากฏตัวขึ้นมาแบบเงียบๆ เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของเงาในศาลาแห่งนั้นเลย เอาละครับ ทีนี้เรื่องมันไม่ได้จบแค่การเจอของเก่าแล้วนะ แต่กำลังจะกลายเป็นคำเตือนที่มันลึกซึ้ง แล้วก็น่าขนลุกมากๆ การสนทนากับตาอินนี่แหละครับ ที่จะมาเปิดเผยความหมายที่แท้จริงของหน้ากากผีตาโขน ตาอินแกพูดช้าๆนะครับ แต่ว่าแต่ละคำนี่แบบมันมีความหมายมากเลย หน้ากากบางอันมีเจ้าของ ประโยคนี้มันทำให้หน้ากากที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่แค่วัตถุโบราณอีกต่อไป แต่มันอาจจะมีจิตวิญญาณบางอย่างสถิตอยู่ นี่คือหัวใจของเรื่องเลยนะครับ คือตาอินแกไม่ได้บอกว่าผีตาโขนคือผีที่น่ากลัว แต่แกบอกว่ามันคือสิ่งที่สะท้อนจิตใจของคนเราต่างหาก เป็นเงาของใจคนนั่นเอง โอเค คำเตือนของตาอินเนี่ย ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับ มันเป็นแบบนี้ อย่างแรกเลย หน้ากากมันก็เหมือนกระจกที่สะท้อนใจเรา ทีนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของคนลืมความหมายที่แท้จริงของพิธีกรรมไป เหลือไว้แค่ความสนุกสนานแบบผิวเผิน เมื่อนั้นแหละครับ หน้ากากมันจะหาคนมาสวมด้วยตัวของมันเอง แล้วคืนนั้นเองครับ ไอ้สิ่งที่ตาอินเตือนไว้ มันก็ปรากฏขึ้นมาจริงๆ แต่มันมาในความฝันของชายหนุ่มคนนั้น ทุกอย่างมันเริ่มจากเสียงกลองที่ดังขึ้นมาครับ คือกลางวันงานมันแห่จบไปแล้วไง แต่นี่มันดึกแล้ว แล้วเสียงกลองมันมาจากไหน ในฝันนะครับ เขาเห็นขบวนผีตาโขนกำลังเดินไปช้าๆ แต่ขบวนนี้มันไม่เหมือนที่เห็นตอนกลางวันเลยสักนิด ใช่เลย มันเป็นขบวนที่เงียบมาก ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงดนตรี และที่สำคัญคือ ไม่มีคนดูเลยสักคน มีแค่เหล่าผีตาโขนที่เดินไปเรื่อยๆ ในความมืด แล้วภาพที่น่ากลัวที่สุดก็ปรากฏขึ้นครับ ในขบวนนั้นน่ะ เขาเห็นหน้ากากเก่าใบนั้น ไอ้ใบที่เจอในหีบไม้นั่นแหละ และแล้วมันกำลังหายใจ โอ้โห ภาพนั้นทำเอาเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเลยครับ เหงื่อท่วมตัวไปหมด พอเช้าวันใหม่มาถึง แสงอาทิตย์ส่องเข้ามา ไอ้ความกลัวจากฝันเมื่อคืนมันก็ค่อยๆ จางไปนะ แต่มันมีอย่างอื่นเข้ามาแทนที่ นั่นก็คือความเข้าใจอะไรบางอย่าง ที่มันลึกซึ้งกว่าเดิม และเขาก็นึกถึงคำสอนที่เคยได้ยินตอนเด็กๆขึ้นมาได้ครับ ว่าของศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะคนกลัว แต่เพราะคนรู้จักวางศรัทธาให้ถูกที่ ความฝันเมื่อคืนมันเหมือนมาตอกย้ำความหมายของประโยคนี้ให้ชัดขึ้นในใจของเขาเลย ในที่สุดเขาก็เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยครับว่า การกลับบ้านครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่การมาทำงาน ถ่ายรูป แต่มันคือการกลับมาเพื่อเผชิญหน้ากับเงาในใจของตัวเอง เงาที่มันหลงลืมรากเหง้าและศรัทธาไป ซึ่งก็คือหน้ากากที่ไม่ควรถูกสวมนั่นเองครับ เรื่องนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้คิดกันต่อนะครับว่า ในยุคสมัยที่ประเพณีดีๆ วัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง อาจจะถูกทำให้เหลือแค่ภาพถ่ายสวยๆ ไว้โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย เราจะรักษาจิตวิญญาณที่แท้จริงของสิ่งเหล่านี้ไว้ได้ยังไง หรือว่าเราอาจจะปล่อยให้จิตวิญญาณเหล่านั้นเดินทางไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน